ณ ป่ามหัศจรรย์อันกว้างใหญ่ไพศาล มีแม่หมูใจดีตัวหนึ่ง เฝ้าคอยเลี้ยงลูกหมูน้อยน่ารัก ด้วยความรัก เช้าวันหนึ่ง ลูกหมูน้อยตื่นขึ้นมาด้วยความหิวอาหาร หิวขนมและน้ำ รีบวิ่งไปกินอาหารที่แม่ได้เตรียมไว้ให้กินด้วยความประกาศ
ชิงอิ่มจังเลย ไปหาน้ำดื่มที่ลำธารดีกว่า
ทันใดนั้น เจ้าหมูน้อยก็พบแสงสีทองส่องประกายมาจากน้ำในลำธาร
ฉันคือนางฟ้าผู้ใจดี คอยดูแลน้ำแห่งนี้ เจ้าหมูน้อยเจ้าสามารถดื่มน้ำได้ แต่ดื่มน้ำแต่พอดีนะ ไม่งั้นจะปวดท้องได้
ว้าว ขอบคุณครับ ผมจะดื่มให้เยอะๆเลย ปวดท้องจัง ท้องผมใหญ่ขึ้นมากๆ ปวดท้องจังเลย ช่วยผมด้วยครับ ช่วยผมด้วย
ฉันบอกเธอแล้วว่าอย่าดื่มน้ำเยอะ เห็นไหม ปวดท้องจนได้ เธอควรดื่มน้ำแต่พอประมาณ ดื่มแต่พอดีที่อิ่มท้อง
ครับผม ต่อไปผมจะเชื่อฟังคำสอนของผู้ใหญ่ จะกินและดื่มแต่พอดี ขอบคุณครับ ผมกลับบ้านไปหาแม่ผมก่อนนะครับ